ขนไปหมดบ่วันนี้ไหม
เอาใส่เต็มรถเลยนะ เอารถมาใส่เอาเลยนะวันนี้ นี่ รถส่งผักสด
เอ๊ะผักบุ้งหลังห้องน้ำก็มีครับ
เออหมดแล้วหมดแล้ว
ผักบุ้งหลังห้องน้ำครับ
ผักบุ้งหลังห้องน้ำ
อะไรครับ
สวยนะ
แก่ไม่มีครับนี่มะกอกส้มตำครับ
อ้าว อันนี้ไม่ขายเหรอ
ที่รักทำไมทำอย่างนี้ล่ะจ๊ะที่รัก ไม่เกลียด
ทำไมไม่แกะมาให้หน่อย เห็นแล้วท้อ
เนี่ยน่ากินอ่ะอ่อน
แต่เห็นแล้วท้อ
ตั้งแต่ยำ
แป้งขีดมัดเลยก็คือเป็นผักอย่างเงี้ย
เพราะว่านี่ลูกเท่าไหร่เนี่ยลูกอย่างเนี้ย
20
เอาลูกเนี่ย
เอาเอง
อันนี้กำเท่าไหร่คะ
บาทถ้าไม่มีผัว
ถ้ามีผัวล่ะ
20
นี่ผัวสาม
หัวสามเลยเหรอ โอ้
เอ้ยลดลงมาอีกล่ะ
เออ
ลงก็ว่าเกิน
พูดจะไม่อยากจะมีใครเลย
เออ
น้องขวัญเลย
อ้วน